จะต้องเป็นของฉันคนเดียว
ทำไมมันเงียบเชียบอย่างเงี้ยหายไปไหนกันหมดนะเนี่ย อ่ะ
เออทำไมหม่อมกลับมาเร็วแล้วเจ้าคะ หรือว่าหม่อมไม่โปรดบ้านที่สุโขทัยของคุณรถเจ้าคะ
อืมไม่ใช่หรอก บ้านแม่รถเนี่ยเขาน่ารักน่าอยู่สบายเชียว แล้วย่าของแม่รถเนี่ยเขาก็ยกแม่รถให้กับไอ้ต้องแล้วนะ
อ๋อเจ้าค่ะ
แต่ว่าที่ฉันกลับมาเร็วเนี่ย เพราะฉันกลัวนางตีลังกามันจะแผลงฤทธิ์อะไรขึ้นมาอีก แล้วนี่มันอยู่ไหน
อยู่บนห้องสีน้ำเงินเจ้าค่ะเออแล้วก็หม่อมหม่อม
อะไรนะนี่มันกล้าขัดคำสั่งฉันเหรอฉันบอกไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับห้องสีน้ำเงินไงนางนี่นี่มันลองดีกับฉันนะนางตีลังกานี่
หม่อมเจ้าค่ะเดี๋ยวเจ้าค่ะ คุณต้องนะเจ้าค่ะคุณต้องกลับมาแล้วนะเจ้าค่ะหม่อม
นางกาฝาก เปิดประตูเดี๋ยวนี้ ฉันบอกหล่อนแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้มายุ่งกับห้องสีน้ำเงินน่ะ เปิดประตู เปิดประตูเดี๋ยวนี้นะ บอกว่าให้เปิดประตู เปิดประตูเดี๋ยวนี้นะ นี่จะไม่ยอมเปิดดีๆใช่ไหม นางละมุน
เจ้าค่ะ นี่เปิด เปิดสิ
แรงแรง
เจ้าค่ะ
ไปหาอะไรมางัดไปเลยเร็วๆ
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
ละมุน
เจ้าค่ะเจ้าค่ะมาแล้วเจ้าค่ะมาแล้วเจ้าค่ะ
งัดเลย
เจ้าค่ะ
พังเข้าไป งัดสิงัด
ห้องงัดงัดเจ้าค่ะงัด
แรงแรง
เจ้าค่ะ
หม่อมคะ ห้องสีน้ำเงินเนี้ย สวยงามเหลือเกินนะคะหม่อม แต่น่าเสียดาย ที่หม่อม จะไม่มีวันได้เชยชมมันอีกต่อไป
นางเดลกาหล่อนจะทำอะไรฮะ
ตำแหน่ง คุณผู้หญิงแห่งแสงสูรย์คนต่อไป
จะต้องเป็นของฉันคนเดียว
ไม่นะ
ไฟไหม้
จะเผาห้องสีน้ำเงินไม่ได้นะ ออกมาเดี๋ยวนี้ นางกาฝากคนชั่วออกมาเดี๋ยวนี้จะเผาห้องสีน้ำเงินไม่ได้นะ
ไปก่อนเถอะเจ้าค่ะ
ไปหาน้ำมาดับไฟเร็วๆ ไฟไหม้ อักสีลังกา ออกมาเดี๋ยวนี้ ออกมานะ จะเผาห้องสีน้ำเงินไม่ได้นะนางคนชั่ว ออกมา ไม่ ไม่ ไม่นะ
เพราะรักจึงยอมทุ่มเทชีวิตจิตใจ จะเสียอะไรก็ยอมได้ทุกอย่างแม้รักคือไฟ ร้อนแรงเท่าไรก็ตามจะฝ่าจะฟันไปให้จนสุดทางแม้จะต้องทนทุกข์ทรมานเพราะไฟแห่งรักพลานใจเท่าไรก็ยอม